สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนี่ จินเฮ็ดเพิ่งเสร็จนะจ๊ะหมกหม้อหมกหม้อแล้วก็มี หมูปิ้งหมูปิ้งจินซื้อมา อ่าก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะมากินกันเลยจ้าข้าวเหนียวก็นึ่งเอง นึ่งเอง <laughs> ผักก็มีแต่บักแตงเนาะจ้ะเนาะโอ้ยกระติบข้าวมันจะเป็น สายอ่ะมากินกันเลยจ้ามีหมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งนมสด มากินกันเลยจ้ะ หมู หมูหมูหมู หมกหม้อหมกหม้อ กินเคี่ยนน้องใหม่ <laughs> มันใหญ่ไปนะ อืม แซ่บพี่น้อง ทำเองกินเองเลยเพ่นนี่ ทำเองกินเอง กินกับบักเขือมีบักเขือสี่หาหน่วยพี่น้องบักเขือม่วงโอ้ย <laughs> อืมคือได้กินบ่บัดนี้คือเละแท้ หมูย่างนมสด ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ผักบ่มีมือน้องเอ้ย ผักเบิดตู้เลยหน่อไม้แมวมาให้จากโคราชพี่น้อง อืม แซ่บดีหน่อไม้อ่อนนี่ดี มาเด้อจ้ามา กินข้าวนำกัน กินเฮ็ดเองแล้วกันเนาะ ใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่เฮาแช่นึ่งอ่ะจินจะแบ่งมาแล้วก็เอามา ตำตำใส่เนาะจ้ะ อืม กินกับมะเขือม่วง แม่มาให้ สองถุงมั้งเนาะแม่ ฝากน้องมาจินก็เลยเฮ็ด ถ้าสิเฮ็ดแบบ ใส่ใบตองอิหยังซี้พี่น้องมันก็ มันบ่สะดวกมันบ่มีใบตอง จินก็เลยเฮ็ดแบบนี้เลย อืมมะเขือ อืม
เอาแมวมากัดนั่น
อืม หน่อไม้ จินใส่พริกหลายอยู่ เผ็ดเลย หน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้วนะ หมูหมูหมู โอ้ย แซ่บมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน หมูปิ้ง อืม แซ่บคัก หน่อไม้อวบๆหน่อไม้อ่อนๆเลย อืม หมกหม้อนี่บ่มีใบตองนะจ๊ะนะ ซื้อหมูมาจากตลาดแล้วก็ เอามา หมก หม้อเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห หมู หมูปิ้งก็น่าอร่อย อืม หมูปิ้งนมสดจินซื้อมา ข้างเซเว่นนะจ๊ะนะ หมกปลาก็แซ่บ มันบ่มีใบตองเนี่ยจ้ะกินกันเลย บ่ได้หมกเนาะ อืม แซ่บคัก
เป็น วะ วะเป็นเฮีย
อืม หมกหม้อหน่อไม้แซ่บๆเลย โอ้อิ่มแล้วจ้าสำหรับคลิปกินหมกหม้อหน่อไม้นะจ๊ะเนาะจินก็อ่าอิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแน่เด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย